เจ็ดสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนทำประกันสุขภาพ ข้อที่หนึ่ง สำรวจความจำเป็นของตนเองว่าต้องการความคุ้มครองด้านใดบ้าง ทั้งกรณีนอนโรงพยาบาลหรือผู้ป่วยใน โรคร้ายแรง ประกันอุบัติเหตุ ค่ารักษาผู้ป่วยนอกหรือ OPD บางแผนมีคุ้มครองการตั้งครรภ์และเช็คด้วยนะคะว่าสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรณปัจจุบัน ข้อที่สอง เลือกแบบประกันตามไลฟ์สไตล์ของคุณ แบบจ่ายเป็นค่ารักษาแยกตามหมวดหมู่ เป็นแผนพื้นฐาน แบบเหมาจ่ายตามวงเงิน เป็นแผนพรีเมียม หากคุณต้องการความยืดหยุ่น และไม่ต้องกังวลค่าใช้จ่ายส่วนเกิน เราแนะนำแผนแบบเหมาจ่ายค่ะ ข้อที่สาม ตรวจสอบเงื่อนไขและข้อยกเว้นให้ชัดเจน เพราะประกันสุขภาพจะมีข้อยกเว้นเช่น โรคที่เป็นมาแต่กำเนิด ความคุ้มครองช่วงระหว่างพิจารณาประกัน และการทำศัลยกรรมเพื่อความงาม สอบถามตัวแทนของคุณให้เข้าใจก่อนตัดสินใจทำประกันค่ะ ข้อที่สี่ พิจารณาโรงพยาบาลเครือข่ายว่าแผนนี้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอะไรได้บ้าง แล้วมีโรงพยาบาลอะไรอยู่ใกล้บ้าน พร้อมทั้งตรวจสอบสิทธิ์ว่าเบิกตรงหรือสำรองจ่าย ข้อที่ห้า เปรียบเทียบเบี้ยประกันกับความคุ้มครอง บางครั้งเราจ่ายเบี้ยถูก แต่ความคุ้มครองอาจจะไม่ครอบคลุม หรือคุ้มครองไม่ใช่ระยะยาว เราอาจจะเพิ่มเบี้ยเพียงเล็กน้อย แต่กลับได้ความคุ้มครองที่สูงขึ้น สอบถามตัวแทนของคุณได้เลยค่ะ ข้อที่หก เลือกบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ และบริการหลังการขายดี เคลมง่ายติดต่อสะดวก และมีผู้ดูแลส่วนตัวที่ให้คำปรึกษาได้ ข้อที่เจ็ด วางแผนล่วงหน้า ยิ่งทำเร็วยิ่งคุ้ม หากคุณทำประกันตั้งแต่อายุยังน้อย คุณยังไม่มีโรคประจำตัว การพิจารณารับประกันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากคุณเริ่มมีโรคประจำตัวแล้ว การพิจารณารับประกันเริ่มยากและอาจจะไม่รับ หรือจำกัดความคุ้มครอง หากใครต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมแจ้งเพศ พศเกิด อาชีพ งบประมาณ และความต้องการของคุณมาได้เลยนะคะ พี่วิยินดีให้คำแนะนำค่ะ